โอเค สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ผิวเปลี่ยนสีเกมมิ่ง นี่กูเล่นอะไรของกูวะเนี่ย แน่นอนครับผมเรานั้นนะครับยังอยู่กันในเกมเดิม Shinobi Life ภาคที่สอง เมื่อวานเนี่ยผมได้ลงคลิปคลิปนี้ไปเว้ย แล้วผมก็ถามกับคุณผู้ชมเนี่ยครับว่า มีใครอยากให้ผมทำคลิปสอนอัพเวลหรือเปล่า ตอนนี้นั้นผมเลเวลจะ สี่ร้อย แล้ว คอมเมนต์เอาไว้ด้วย เดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ ทำยังไงถึงจะได้เวล สี่ร้อย ในหนึ่งวัน วัน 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 แอคโคทำ ปรากฏว่ามีคนคอมเมนต์กันเข้ามามากนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้สองร้อยกว่าคอมเมนต์เนี่ย ด่ากูสักกี่คอมเมนต์ แต่ไม่เป็นไรนะครับ กูก็จะถือว่าพวกคุณนั้นอยากดูอยู่ดีเว้ย คือตอนนี้เนี่ยผมมีเลเวลประมาณ สี่ร้อยหกสิบ แล้วนะครับ ในระยะเวลาแค่หนึ่งวัน ใช่ครับ ผมเล่นแค่หนึ่งวัน ผมเลเวล สี่ร้อยหกสิบ และคือเกมนี้บอกได้เลย คุณไม่สามารถเทพทูซื้อคูณสอง อี เอ็กซ์ พี ซื้อเงินซื้ออะไรอย่างนี้ได้ ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเท่าเทียมกันมากๆนะครับ สิ่งที่มันไม่ค่อยเท่าเทียมกันก็มีแค่คุณจะสามารถปลดล็อกไอช่องธาตุนี้เพิ่มได้สองช่องกับเจนไคอีกสองช่อง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเกมนี้ไม่เทพทูก็เล่นได้เว้ย อารมณ์เหมือนประมาณโลกูน่ะที่คุณจะต้องแบบไขว่คว้าและเอาชีวิตรอดกันเองนะครับ แต่ว่าโลกูนจะ hardcore มากกว่านี้ ตรงที่ผู้เล่นพื้นฐานแม่งไม่ได้เกิดเลย <laughs> ชิบหาย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วเว้ย แล้วก็ดูเลเวลกู สี่ร้อยหกสิบสอง ในหนึ่งวัน แหมมันหล่อเท่อะไรได้ขนาดนี้วะเนี่ย ถามว่าวิธีการฟาร์มเวลยากไหมไม่ยากนะครับ เพียงแค่คุณนั้น หาไอ้เจ้าหมอเนี่ย Training Log เนี่ยนะครับ แล้วก็ ตบตีมันไปเรื่อยๆ ใช่แล้วครับ เคล็ดลับการฟาร์มเวล มันมีอยู่แค่นั้น <laughs> กูจำไม่ได้ว่ากูทำแบบนี้ไปกี่ชั่วโมง แต่อยากจะบอกอะไรให้นะครับว่าเกมนี้นั้นคุณ เอ เอฟ เค ไม่ได้ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าสังคมในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ มันแม่งเถื่อนเหมือนกับโลกูนเว้ย คืออาจจะไม่เท่าโลกูนนะครับที่ผู้เล่นใหม่จะโดนแบนตลอดเวลา แต่คุณจะต้องดูตัวเองเว้ย เพราะว่ามันจะชอบมีคนมาฆ่าคุณหรือว่ากวนคุณตลอดเวลา ถ้าเกิดคุณนะครับ เอ เอฟ เค เอาไว้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะไม่สามารถอยู่ห่างจากคีย์บอร์ดได้เลยเว้ย แต่ถ้าเกิดคุณนะครับเป็นผู้เล่นโลกูนที่ Survival อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมโดยที่ไม่ใช้เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเลยเนี่ย ผมคิดว่าคุณน่าจะเอาตัวรอดได้อยู่ ข้อเสียของเกมนี้คือมันไม่มีเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเว้ย คือมึงจะไม่สามารถฟาร์มแบบ private และถ้าเกิดไอเลเวลสูงๆก็ผมมันเห็นว่าคุณนะครับกำลัง นั่งตัดไม้อยู่ตรงนี้เนี่ยเขาจะมาแกล้งคุณเว้ย คนในเซิร์ฟเวอร์นี้แม่งโรคจิตจริงๆ ถ้าเกิดคุณเลเวลน้อยๆหน่อยเนี่ยมึงโดนแกล้งแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับใครคนไหนที่เลเวลน้อยก็ต้องระวังตัวเองนิดนึงนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการฟาร์มคร่าวๆของกูมีอยู่แค่นั้นจริงๆ แต่ในการฟาร์มแบบนี้มันมีข้อเสียอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าคุณนั้นจะได้เลเวลที่แบบเร็วมากๆ แต่ปัญหาก็คือมึงนั้นจะจนมากๆเหมือนกัน เงินเนี่ยส่วนใหญ่เว้ยมันจะได้จากการที่เราทำ quest นะครับ อาจจะเป็น quest แบบกดตัว L แบบนี้บ้างเนาะ ซึ่งมันเป็น quest รายวันนะครับ ถ้าเราเห็นอันไหนมันเต็มเราก็ไปกด claim claim เอานะ และอย่างที่สองถ้าเราจะได้เงินนะครับ นั่นก็คือการทำ quest กับ เอ็น พี ซี นี่เลยเห็นไหมที่มันเดินไปเดินมาเนี่ย นั่นแหละไปถามมันเลยว่ามีงานอะไรให้กูทำบ้าง นี่ นายช่วย clean up คางเงะออฟฟิศได้หรือเปล่า ถ้าเกิดคุณเห็นงานแบบนี้นะครับ ผมแนะนำไม่ต้องไปรับมัน เพราะว่ามันเสียเวลาชิบหายเลย ไปหางานที่มันง่ายๆเอา คุณถึงจะได้แบบเงินรวดเร็ว easy money แป๊บหนึ่งนะ เจ้าหมอนี่บอกให้กู ถอนหญ้านะครับ ถอนหญ้านี่ก็ไม่ต้องเสียเวลาชิบหาย โอเค งานที่ว่า easy นะครับผมเราก็สบายๆอย่างแรกเลยคือการส่งเมลนะครับ การส่งเมลถือว่าสุดยอดมาก ไอ้หยุดต่อยกู คือการส่งเมลนะครับที่ผมชอบก็คือเราส่งแค่ครั้งเดียวนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหลายๆที่ เนี่ย ถ้าเกิดเรากระโดดขึ้นมาตรงนี้ กระโดดตรงนี้ เห็นไหมเราก็ส่งเมลเสร็จแล้ว นี่คือ easy mission ส่วนอีก mission หนึ่งคือไปหาแมวนะครับ ไปหาแมวก็คล้ายๆส่งเมลเลยแต่ว่าเพียงแค่มึงไปหาแมวแค่นั้นเอง หรือถ้าเกิดใครคนไหนนะครับ ต้องการความเร้าใจหน่อยเนี่ย ผมแนะนำนะครับว่าคุณจะต้องทำ quest ไอ้สีเขียวๆรูปคัมภีร์เนี่ย เพราะว่า quest แบบนี้นะครับเขาจะให้เราไปจัดการกับ เอ็น พี ซี จัดไป นี่ ให้กูไปจัดการกับอะไรวะ Corrupt Crown Shinobi quest แบบนี้นะครับ มีความเร้าใจอย่างยิ่ง แต่สิ่งที่ไม่เร้าใจนั่นก็คือ ไอ้พวก monster พวกเนี้ยมันปรับเวลตามเวลของเราเว้ย นั่นหมายความว่าถ้าเราไปรับ quest เสร็จปุ๊บเนี่ย เจ้าหมอนี่จะมีเวลเท่าๆกับเรา และการจัดการกับศัตรูเกมนี้ ให้คุณผู้ชมใช้ดาวกระจายล่อมันออกมาก่อน เพราะว่าคุณนั้นไม่อยากจะโดนแบงแน่นอน ถ้าเกิดคุณโดนแบงเนี่ย คุณมีโอกาสตายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้พวกนี้โคตรเถื่อน ผมก็เลยแนะนำให้ล่อออกมาทีละตัวนะครับ แล้วก็ใส่เดี่ยวกับมันทีละตัวเว้ย ถ้าเกิดใส่เดี่ยวทีละตัวแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันจะง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนี่ ตายไปหนึ่งตัว ตัวที่สองออกมา <laughs> ต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ แล้วก็ห้ามใช้ดาวกระจายระเบิดนะเว้ย ผมเคยมาแล้วใช้ดาวกระจายระเบิดปาเสร็จปุ๊บระเบิดอึ้งมาพร้อมกันสามตัว นอนลงนะครับ จะว่าไปเราลองคาถาบ้างไหมกด V คาถากูโคตรเท่ Stop Dude Come on man ไม่ต้องละไม่ต้องละ อืม โดนไปหนึ่งกระบวนท่าสิ เสื้อผ้ามึงขาดหมดละ เออ ตัวต่อไป มานี่ กด V เนี่ยท่าเนี้ยโคตรเท่เลยอะเป็นไงแต่มันเท่จริงเลยเดี๋ยวกดสร้างกำแพงไว้ก่อนนี่กำแพงเมืองจีน กดตัว B นะครับคุณผู้ชมเราจะอัญเชิญไม้ออกมา นี่ ชิบหายละไอ้ไม้โง่ ถ้าไอ้น้ำมรณะ หรือว่ากลิ่นปากสุดเหม็นหึง ให้ตายเถอะ ทำไม damage มันไม่ค่อยแรงเลยวะ อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ท่าพวกนี้นะครับมันเป็นท่าที่เลเวลไม่เยอะเพราะว่าท่าเลเวลเยอะๆเนี่ยผมประสบปัญหานิดนึงคือเงินกูไม่ค่อยพอตอนนี้พยายามมองหาอยู่นะครับว่าท่าไหนแจ่มท่าไหนเด็ด เราจะได้ปลดล็อกนี่อย่างท่านี้ ต้องใช้ชา สองพันหกร้อย ชาคือจัดกะนั่นแหละครับแล้วกูมีเท่าไหร่ Oh my god ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูยังมี point เหลืออยู่ Yes unlock เย็ดแค่เอามาแทนตัว V ผมจะได้ลองท่าใหม่แล้วเว้ยเดี๋ยวขอดูเอฟเฟกต์เท่ๆหน่อย แม่งราคาโคตรแพงเลย ใช้จัดกะไปพอสมควร อันนี้คือท่าสุดท้ายนะเว้ย เฮ้ยนี่มันท่าสุดท้าย ไม่เห็นจะอลังการเลยแล้วท่าหมอกควันพิศวงนี่ล่ะเดี๋ยวปลดล็อกหน่อยแม่งราคามันแพงอ่ะกูขี้เกียจหาเงินน่ะหาเงินลำบากอ่ะเกมนี้อ่ะถ้ามันมีการเติมซื้อเงินคุณผู้ชมบอกกูด้วยนะครับกูเกลียดการหาเงิน เดี๋ยวลองตัว N ของเรานะครับคุณผู้ชมดู ทำไมมึงต้องเอาอะไรแบบนี้มาให้กูด้วย เอ่อตะกี้เผลอเล่นเพลินไปหน่อยนะครับคุณผู้ชมผมอัพเวลมาละเป็นเวล สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ละเป้าหมายหลักๆนะครับผมก็ผมอยากจะลองท่าเว้ยที่กูเพิ่งปลดล็อกมาตะกี้อยากจะรู้ว่ามันร้ายกาจหรือเปล่าเอาล่ะเดี๋ยวลองดูกด E สุดยอดเดี๋ยวผมจะลองท่า N กันก่อนนะครับท่ากลิ่นตัวมรณะปึ๊บ N เป็นไงล่ะโอ้โห damage เข้าสี่ร้อย What do you mean เออนั่นแหละแต่ว่ามันโดน damage รัวๆอยู่นะถ้าเกิดเขานะครับอยู่ในหมอกควันมรณะของเรา มันทำ damage แบบต่อเนื่องไงคุณผู้ชม มานี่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  แทงแม่ง เออ สุดยอด เดี๋ยวต่อไปตัว V นะครับ อยากรู้ว่ามันจะโหดแค่ไหนฮึบ V เป็นไงล่ะ แม่เจ้าทำไมมันว้าววะ เดี๋ยวเราค่อยๆย่องไปกดตัว V ใส่เขานะครับ กู damage ไม่เยอะเท่าไหร่ หรือว่าเยอะวะกูไม่แน่ใจเหมือนกันฮึบท่า G อันนี้เป็นกระบวนท่าใหม่ล่าสุดนะครับที่กูซื้อมาแล้วคือมันไร้ค่ามาก Oh my god สิ่งที่กูซื้อมา <laughs> โอเคเงินยังมีหนึ่งแสนเท่าเดิมคือตะเกียบผมไปทำ quest ต่างหากมานะครับเงินมันเลยมีเท่าเดิมเว้ย คิดว่าเราควรปลดล็อกอะไรเพิ่มดีปลดล็อกอะไรก็ได้ที่มันใช้จัดกะน้อยๆหน่อยไม่มันใช้ สองพันเจ็ดร้อย หมดเลย สรุปคือกูต้องอัพจัดกะเพิ่มใช่ไหม เดี๋ยวเอาเป็นมังกรไฟก่อนแม่งทำไมมันเท่อย่างเลยวะอันนี้น่าจะเป็นคาถาน้ำมังกรวารีหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นรูปมังกร unlock ด้วยเอาใส่ตัว ที เงินกูไม่มีเหลือจังหวะนี้ เงินแทบจะไม่มีเหลือแล้ว เป้าหมายหลักๆนะครับในตอนนี้ของผมเว้ยเดี๋ยวหลังจากที่ผมอัดคลิปนี้เสร็จเนี่ยผมจะไปเก็บเวลอีกทีหนึ่งวันนี้กูจะต้องเวลห้าร้อยห้าสิบให้ได้เพราะว่า quest บอสส่วนใหญ่นะครับมันจะชอบใช้เวลเจ็ดร้อย ห้าร้อยห้าสิบ สี่ร้อยอย่างเงี้ยคือ quest สี่ร้อยนี่กูแทบจะไม่เห็นเลยอะ นี่อะไรเนี่ยเราสามารถชนะนารูโตะได้หรือเปล่าเลเวลเจ็ดร้อย โอ้โหกูชนะได้แล้วสบายมากถึงแม้ว่ากูนั้นจะเลเวลแค่สี่ร้อย ในที่สุดกูก็ได้สู้กับบอสแล้วเย้ ตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยครับผมยังไม่เคยสู้กับบอสเลยเว้ย เดี๋ยวลองไปดูก่อนว่ากูนั้นไหวหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ไหว ก็คือไม่ไหวนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับเพราะว่าผมนั้นจะได้ลองท่าใหม่ล่าสุดด้วยโอ้นั่นมันนารูโตะ Holy God คาถาน้ำมังกรวาลี Sir Dude Dude What Oh my god ทำไมมันมีแบบเป็น combo นารูโตะครับขอโทษครับมันใส่กูรัวๆเลยอ้า ขอโทษครับขอโทษขอโทษ ดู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  เล่นเอาซะแบบคอมกู lag คุณผู้ชม one combo กูนอนเลือดมีเจ็ดแสนพี่มึงเหอะ โธ่ไอ้คาถาน้ำมังกรวาลีกูไม่ได้ช่วยหาอะไรกูเลย ตายอย่างน่าสงสาร หรือว่าเราเลเวลน้อยไปวะแล้วทำไมเจ้าหมอนั่นให้กูรับ quest อะ กูนี่โคตรงง เดี๋ยวเอาตัววายเอาตัววายท่าไฟแบบใหม่แป๊บนึงนะนารูโตะขอชาร์จจัดกะก่อนตะกี้ไม่ท้า แม่งแหลกเกินอืมเป็นไงล่ะโอ้ my god เป็นไงล่ะนารูโตะ <laughs> โดนกูแทงทีนึง โดนกระสุนวงจักรไอ้กูเออเออเออดูมันหมัดละสามพันกูไปละ อย่าเลยอย่าทำแบบนี้ no อย่าอย่าทำแบบนี้ ต้นไม้ได้โปรดช่วยกูด้วย stop please stop stop กูไปแล้วกูไปแล้วอย่าพึ่งนารูโตะ อะไรวะเนี่ยกระสุนวงจักรมึงเหรอ โอ้ god กด F ปุ๊บ เพลงบรรเลงหมอกเอาเลยนี่แหละ มึงต้องอยู่ในหมอกกูในหมอกอ่ะมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูสายหมอก เข้าใจปะ นี่ไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยเลือดเข้าไปเยอะมากใช่แล้วเลือดกูเนี่ยเข้าไปเยอะมากเลย Please dude please please no please ใจเย็นต้นไม้มาช่วยกูด้วย เปลี่ยนขยะเป็นต้นไม้ Stop stop please stop กลัวแล้วครับกลัวแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ชาร์จจัดกะ What no แป๊บหนึ่งสายหมอกมา เยี่ยม Very epic กูว่ากูสู้ไม่ได้คุณผู้ชมเลเวลเจ็ดร้อยนะเว้ยและคือ skill กูอะบาง skill อะ มันยังกระโปกอยู่เลย เอาจริงๆผมก็อยากจะฆ่าเขามากๆนะครับแต่กูไม่รู้จะทำยังไงวะ ไม่ต้องทำหน้าอย่างนั้น ฉันรู้ว่าแกหัวเราะเยาะฉันในใจ ใช้ท่านี้ก่อน เข้าไปพันเก้ากูอยากตาย Dude please stop นั่นแหละติดบัก please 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 ติดบักละ เดี๋ยวต่อไป ใส่ท่า N เออนี่แหละโอ้ยนอ มึงเข้ามาอยู่ในหมอกควันมรณะกูเถอะ ผมว่ามันไม่ได้อะยังไงยังไงก็ไม่ได้ อย่าว่าแต่ให้ฆ่าเลยแค่กูจะกดใช้ท่ายังทำไม่ได้ เร็วใช้ท่า เรียบร้อยคาถานะมังกรวาลีแม่งลีลาชิบหายนั่นแหละมึงกูโดนอืมอืม Dude มึงหยุด combo กู Stop comboing me no dude no เน็ตกู lag เฉยๆนะมึง เน็ตคนไทยใจดีเล่นเกมนี้ ping อย่างน้อยหกร้อยนะจ๊ะ โอ้ยนอ เอาละครับผมคิดว่าท่าหมอกเนี่ย ดีที่สุดแล้วตอนนี้ ว่ามันทำ damage รัวๆนะครับแถมมีการ stun ให้เล็กๆน้อยๆโอเคกูตาย อย่างนี้กูตายแน่กูตายแน่น็อกไปอีกยี่สิบวิ ผมว่าไม่ทันว่ะคุณผู้ชม จบแล้วมึงช่วยเอา quest ง่ายๆให้กูหน่อยก็ได้ เนี่ยเวลเจ็ดร้อยแล้วกูเวลเท่าไหร่เองทำไมต้องทำแบบนี้กันด้วยไม่มีความยุติธรรมเลยครับยังไงยังไงแม่งก็ไม่ทันกูเหลือเวลาแค่สองนาทีกว่าและคือเลือดมันลดไปยังไม่ถึงครึ่งเลยโอเคครับพี่นารูโตะผมจะปล่อยพี่เอาไว้ตรงนี้ Stop please no not กระสุนวงจักร กูไปแล้ว โดยรวมถือว่าหงุดหงิดใช้ได้ นะครับคุณผู้ชม แม่งเอ้ยสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่มีวิธีการอัพเวลง่ายกว่าวิธีผมก็กรุณาลองพิมพ์คอมเมนต์บอกกันดูนะครับเพราะว่าผมถือว่าผมเป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะครับเมืองใหม่ถามว่าผมเคยไปมาหรือยังเคยไปมาแล้วแต่เราก็มองว่า quest มันแม่งก็เหมือนเหมือนกันน่ะอาจจะเป็นแค่แบบว่าบอส spawn ต่างที่กันหรือเปล่า มั้งอันนี้ไม่แน่ใจสำหรับใครมีข้อมูลอะไรกรุณาพิมพ์คอมเมนต์ไว้ตรงด้านล่างนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมเองก็เป็นหน้าใหม่เหมือนกับทุกคนนั่นแหละ เอออีกอย่างหนึ่งที่ cool มากๆสำหรับเกมนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดยิ่งเราเลเวลเยอะเว้ย อายุเรามันก็จะมากขึ้นตามเนี่ยตอนนี้ผมอายุสามสิบนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่เลเวลน้อยเนี่ยเขาจะตัวเล็กๆเห็นไหม เป็นเด็กน้อยอะไรประมาณนั้นแล้วเราก็แบบตบเด็กไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเขายังเป็นเด็กน้อยอยู่อะไรประมาณนั้นเนาะ ก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะ ไม่แน่ผมอาจจะกลับมาอัดอีกรอบนึงในรูปแบบที่เลเวลเยอะกว่าเดิม